เอา ไปได้ ไปสายเดี๋ยวหมุน ไปนะพุ่น ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วถอยแน่แน่ เอา แม่เบิ้งเอาครับเบิ้งเบิ้ง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วพวนไปเร็ว ผูกเลยผูกเลยพวนผูกเลยบัดนี้ ผูกไว้ต้นไม้ไงนี่ <laughs> ผูกไว้หน้าบ้านนี่แหละเออผูกเลย เฮ้ยนิ่ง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 เฮ้ยหยุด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 
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ เอา เอา
สวัสดีครับผม มาอยู่กับช่องเปาตามติดชีวิตช้าง น้อยมิ่งมงคลนะครับผม อีกวันนะครับผม โอ้โห สวัสดีครับเพื่อนวะ สวัสดีครับสวัสดีครับแม่ จะไปไหนลูกเขาป้าบ่ โอ้ยออกมาระวังสเน็กระวังสเน็ก ย่านบ่ย่านบ่ เฮ้ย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  อุ้ยเห็ดนี่ยังเกิดนี่ เห็ดหยัง เอ้าคุณยายเห็ดปวกนี่ยังมาเกิดอยู่นี่ เห็ดปวกคุณแม่เก็บสดๆเลย มิ่งพามาเก็บเห็ดหนึ่งดอกโอ้ เห็ดปวกหนึ่งดอก เอ้าเดี๋ยวให้คุณยายไปป่นมัน แม่นบ่บุบ่แม่นแม่นแล้วนี่เอ้า เต้ามิ่งพาแม่ไปเก็บเห็ดปวกได้ตั้งบาดอกหนึ่งโอ้ยเนาะโอ้ บ่ได้พ่อป่นเลยมิ่งหน่อยจัก10 ดอกนั่นสิ ป่นคือสิแซ่บอยู่ เอ้า ส่วนน่ะ โอ้ย ทึ่งเหรียญทึ่งตัวแตก เสียงปาดแปดเลยออกดาก เฮ้ยพุ่นน่ะไปหาเรื่องอย่างเฮ้ระวัง ไม่เอาหมุนไปทางพุ่น บ่เข้าไปหมุน หมุนหมุนไป เออ ดูครับหาเรื่องเอากิน พุ่นน่ะ กินชิวๆเสีย เนาะเฮ้ย สายชิว มิ่งสายชิว เอา เออเสียงดีแล้วสวัสดีเจ้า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 เลย เบาเบาเบาไกลไกล พวกได้ถุงปุ๋ยไปแล้วพูดน่ะพูดน่ะไปเร็วไปเร็วหากวนคนเดียวบัดนี้ ไปเร็ว ไปเร็วไปใช้บัดนี้เอา เอาเอา เอา เฮ้ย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 เบาเบาถอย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 ไปแล้วมันสิแตก เพื่อน มันปูนกัน เอา โอ้ยนุ่นขี้ดินใส่คน อี พุ่นน่ะเพื่อเอาเบิ่งตัว อยากมาซอยพอทำงานได้ดิมึง <laughs> อยากมาซอยพอคุณตาทำงานนะครับผม วันนี้เราก็มี คนสั่งมาฝึกงานอยู่ คนสั่งใหม่เพิ่นมาฝึกงานฝึกอู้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  อู้ เออ เออ เป็นเออ เป็นนะพุ่น อี เอา เอา เอาเฮ้ยเฮ้ย ลัดลัด ฮะ ฮะ เอา นี่แตก ไปแล้วไปแล้ว เออ ไปไกลๆหมู่กันเฮ้ย เอา อี กวนกวนเอาเอาบึ้งบึ้งบึ้ง ไป อี ไปพุ่น พุ่นน่ะเสียงเพิ่นน่ะแฮะถอยอีอย่าไปตำ ไป ยางหาปวนไปทางนี้อีกฮะ เอาอุ้ยเกือบบูดคอย เอ้ยเอ้ย อย่าอย่าเกือบบูดอย่าไป ไป ไปบูด เอ้ยเนาะ เน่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 ปล่อยปล่อยปล่อยพูดน่ะ เบา เอ้ยเอ้ย ไป ทางบุญโอ้ย โอ้ยปวดนี่ลิ ไปไปเสียน้ำเออ โอ้โห เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้ย คุณนะ สิงัดทั้งงัดเสาพวกแม่อื่นแล้วอย่าดื้อแม่บอกอะ อย่าดื้อไอ้ตามิ่งแม่บอกอู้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 มาแม่เบิ่งเอาหลุดเบิ่ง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 โอ้โหโอ้โหโอ้ โอ้ยมาคักมาแน่เดี๋ยวบัดนี้คุณนะคุณนะ โอ้โห เบาได้เบาลูกเบาได้เบา เบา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  เบาได้เบา เราต้องขออนุญาตแม่นะครับผม บดโสว่าได้นะครับคือแข้งพดคุณนะคุณนะเบิ่งมาคุณนะ ถอย ทางพี่ถอยไปหมุนไปหมุนเออ อี ถอยไปถอย เรียนหิน ไปแล้วไปแล้วไปได้อีกเอา หมุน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  ไปนะหมุน โอ้ยพูดอ่ะพูดอ่ะไปง่วงฟังง่ายเหรอมัน เอา ไปได้ ไปซ้ายเดี๋ยวหมุน ไปนะหมุน ไป ไปเร็วไปเร็วไปเร็วถอยแน่แน่ เอา แม่เบิ้งเอาครับเบิ้งเบิ้ง ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไปเร็วไปเร็วพวนไปเร็ว ผูกเลยผูกเลยพวนผูกเลยบัดนี้ ผูกไว้ต้นไม้ไงนี่ <laughs> ผูกไว้หน้าบ้านนี่ละเออผูกเลย ผูกเลย ไปเร็วไปเร็ว <laughs> เลียนหาคนแล้วเออถอยเอาพุ่น ละปลูกต้นไม้ เออต้นไม้เฮานี่ ปลูกไว้ก่อนคือเกินขนาด <laughs> นะระวังมือเด้อ ปลูกไปนี่เอา เสียบต้นไม้บ่ มันสิแตก ง่าหน่อยสิแตกคุณตาบอก เสียบดุไหล เดี๋ยวจะไปจับ แมวมาข้างนอก <laughs> โอ้ยเนาะ คึกแฮง เบิ่งเอาโลดแม่ๆเอ้ยคึกคักคึกแน่ ปลูกก่อนเดี๋ยวมากวนคนทำความสะอาดคุณแม่ บ่ซั่นบ่ได้ กวนคน นี่เราต้องผูก เพื่อแก้นำ ห้องปึ๊บแก้ปั๊บเลย ท่านเห็นเราอยู่มั้ยนี่โอ้ยพ่อบัวขี้ต้มแล้วบัดนี้ เบิดกันคุณเมีย คุณนะ คุณนะเอา ก่อนอื่นก็อย่าลืมเข้ามากด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผม คำไหนพูดจาไม่สุภาพก็ต้องขอโทษขออภัยครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้กล่าวเข้ามาสวัสดีครับ